ในวันที่เกิดเหตุเนี่ย ผมอยากจะบอกคุณปอนะครับให้คิดดีๆนะ คุณปอเนี่ยวันเกิดเหตุเนี่ย หลังจากที่น้องแตงโมตกน้ำไปแล้วเนี่ย คุณปอได้โทรศัพท์ไปหาใครบ้าง
สกิดข่าว9เรื่องของชาวบ้านคืองานของเรา
คุณปอจำได้ไหมนะครับ ผมทราบว่าคุณปอเนี่ยได้มีการโทรศัพท์เนี่ย ไปหาคนจำนวนมากนะครับหลายสายเลยแหละจำนวนมากหลายสายนะ มีทั้งขอคำแนะนำขอความช่วยเหลือจะทำอย่างไรดีสำหรับเคสน้องแตงโมที่ตกน้ำไปนะครับ คุณปอต้องรู้นะครับว่าโคนันเมืองไทยเนี่ย นะครับก็มีพรรคพวกเยอะแยะมากมายนะ แล้วก็ นะถ้าคุณปอไป ตรวจสอบกับพ่อตาดูก็ได้ว่าอัจฉริยะเป็นคนยังไงนะครับแล้วก็รู้ลึกรู้จริงแค่ไหนนะครับก็ลองไปถามพ่อตาดูนะ คุณปอได้โทรศัพท์ไปหาบุคคลคนหนึ่งนะครับ และบุคคลคนนั้นเนี่ย ได้แนะนำเนี่ยนะครับ เรื่อง ที่ให้น้องแตงโมเนี่ย นะครับไปปัสสาวะท้ายเรือ นะ อันนี้คุณปอต้องจำให้ดีนะครับนะว่าใครที่คุณปอโทรไปหาและแนะนำว่า ให้แนะนำว่าน้องแตงโมเนี่ยไปฉี่ไปปัสสาวะที่ท้ายเรือพูดฉี่เดี๋ยวไม่สุภาพอีก ไปปัสสาวะที่ท้ายเรือนะครับนะอันนี้ผมตั้งคำถามให้คุณปอก่อน นะ คุณปอไปตอบสังคมเอาแล้วกันนะครับหรือจะ คุยกับผมก็ได้นะครับผมแนะนำว่าจริงๆคดีนี้ไม่ใช่คดีร้ายแรงอะไรนะครับเป็นคดีประมาทนะครับทำให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บจนถึงแก่ความตายอัตราโทษก็แค่10 ปีนะมันไม่ใช่เรื่องฆาตกรรมอำพรางหรืออะไรทั้งสิ้นนะครับนะ เหมือนที่หมอปลายพูดนะแต่เรื่องนี้เป็นเรื่องของอุบัติเหตุนะ ผมรู้ว่าคุณปอเนี่ย นะครับหลังจากเกิดเหตุแล้วเนี่ยคุณปอได้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด นะครับได้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดว่ามันเกิดอะไรขึ้น นะ เพื่อต้องการ save คนที่มาแทนคุณปอในการขับเรือ2ต้องการ save นะครับ คนคนหนึ่งนะที่อยู่ตอนที่น้องแตงโมตกน้ำด้วยกันนะครับอันเนี้ย เสร็จแล้วเนี่ยหลังจากที่เกิดเหตุไปแล้วเนี่ย คุณปอก็มีการโทรศัพท์ไปหาคนนั้นคนนี้เต็มไปหมด นะและสุดท้ายก็คือมาวางแผนร่วมกันนะครับวางแผนร่วมกันในการนะครับให้การเท็จต่อพนักงานสอบสวน ผมพูดได้เลยว่าให้การเท็จต่อพนักงานสอบสวนทำไมผมถึงกล้าพูดได้ว่าให้การเท็จต่อพนักงานสอบสวนเดี๋ยวพี่น้องประชาชนมาดูที่ผมทำแล้วกันนะผมจะอธิบายให้ฟัง สิ่งที่มีการเตรียมกันเนี่ยนะครับมันไม่ได้เป็นอย่างที่คุณปอต้องการเพราะว่าแต่ละคนเมื่อมาให้การกับพนักงานสอบสวนแล้วเนี่ยไปคนละทิศคนละทางนะครับไปคนละทิศคนละทางพอมาเทียบกับสิ่งที่คุณให้การกับมาจำลองเหตุการณ์จริงหรือ มาใช้หลักฐานนิติทางนิติวิทยาศาสตร์เนี่ยนะครับในการพิสูจน์ความจริงที่คุณพูดมา บังเอิญผม คิดว่าคุณปออาจจะไปดูหรือทุกคนในเรือลำนี้ ทั้ง5คนเนี่ย อาจจะไปดูคดีของนายชัยพลหรือเปล่าที่บอกว่าความจริงไม่จำเป็นต้องพูดเหมือนกันทุกครั้งนะครับคดีนี้ไม่ใช่นะครับคดีนี้ทุกคนนะครับถูกจับได้ด้วยการนะครับให้การเท็จต่อพนักงานสอบสวนทั้งสิ้นนะครับผมเรียนให้ทราบเลยนะครับคุณจะมีกตล.โรงพักนะครับไปพาคุณไปมอบตัวที่สภ.นนทบุรีแล้วก็ทราบว่าเป็นใครนะแล้วคุณใครมาดูแลคดีนี้ให้คุณผมก็ทราบนะผมรู้จักดีทั้งนั้นแหละนะครับในคดีนี้นะครับผมฝากคุณปอว่า วันนี้นะครับคุณเป็นลูกผู้ชายนะ มีพ่อตาเป็นถึงนายพลตำรวจ นะครับแล้วก็เป็นคนมีเงินมีหน้ามีตาในสังคม ภรรยาก็น่ารักนะครับและที่สำคัญที่สุดคือ ในเมื่อคุณเนี่ยไปกราบขอขมาคุณแม่ของน้องแตงโม นะ เรื่องนี้นะครับคุณปอพูดความจริงนะครับนะ สุดท้ายมันก็ต้องหนีไม่พ้นหรอกเพราะโทรศัพท์เนี่ยทุกเครื่องเนี่ยถูกนะครับสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะได้ใช้เครื่องเซราไบต์เนี่ยหรือเขาเรียกภาษาพวกเราก็คือใช้เครื่องดองเนี่ย ในการดูดข้อมูลโทรศัพท์มือถือทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นของคุณปอคุณจ๊อบคุณโรเบิร์ตน้องแตงโมนะกติกหรือคุณแซนเนี่ยทุกคนถูกเครื่องเซราไบต์ดูดไว้หมดแล้วในข้อมูลโทรศัพท์นะครับอันการที่คุณโทรศัพท์ในช่วงเวลาที่เกิดเหตุเนี่ยโทรหาใครบ้างนะครับคุยกับใครบ้างนะอันเนี้ยเจ้าหน้าที่เขามีข้อมูลหมดทุกคนแล้วนะครับนะแล้วก็มีการส่งไลน์ส่งอะไรกันเนี่ยวันเวลาเป็นไปตามนั้นไหมเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันนะครับ
โอ้แม่บัวแรกแย้มเจ้าช่างแจ่มเหลือใจ เคยมองตัวบ้างไหม ใครๆชอบน้องมองกันหมดเมืองผิว ก็ดำ ใส่แดงคำคมห่มเหลืองน้องอย่าโกรธเคือง